นอน
เหยียบ
ยุบหนอพองหนอ ก็เมื่อกี้นี้เขาคิดตังค์แล้ว ไม่ร้านมันอยู่ เที่ยวแบบจนๆโดนหลอก
แรงมากแม่
มึงมาเปลี่ยนกับเขาได้ไง
Hi 24 ชั่วโมงก่อน
ไป
ไปบินนะคะ
อุ๊ย feel like ไปบินนะคะ
คืออะไร ไปเที่ยวนะคะ 24 ชั่วโมง
ทำไมกล้อง
ทำไมหน้ามันแบบ
หน้าก็คือ
สดมากอะคุณอาจริง
เก็บของอยู่นะคะตอนนี้
เราจะมีไปเที่ยวแต่ว่า
ไปเที่ยว ที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ย
ก็ จริงๆอ่ะมันจะเขียนไว้ตั้งแต่ต้นคลิป <laughs>
ถ้าทุกคนคลิกเข้ามา
ใช่
ทุกคนรู้แล้วว่าเราจะไปไหน
เราก็ไป ใช่ถูกแล้วนั่นแหละเราจะไปนั่นแหละ
กลับไปอ่านตรงคลิปนะคะ
เก็บของสภาพห้องตอนนี้ ทุเรศมาก
ถูกค่ะ
เจอกันที่สนามบินนะคะ
ตายละ
ถึงสุวรรณภูมิแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ซึ่งเราก็กำลังจะรอเคาน์เตอร์เปิดค่ะ เพื่อเราจะเช็คอินไป
ใช่เช็คอินนะคะหน้าคือแบบยมไม่ไหว เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณชมพู่
เกิดแต่กับกูค่ะ
เกิดแต่กับกูค่ะ
ก็คือทุกคนจะได้อันเนี้ยนะคะ boarding pass 2ใบ ก็คือ ตั้งแต่ขาออกจนถึง มาเก๊าจะได้ตั๋ว2ใบนะคะ แต่ขณะที่
อุ้ย
ฉันได้1ใบ เพราะว่าที่นั่งโดนล็อกนั่งโดนล็อก
ตัวโดนบล็อก
แล้วคือเพื่อนได้นั่งข้างกันแล้วคือฉันต้องไปเช็คอินใหม่
เศร้ามากอ่า
เศร้ามากเรื่องที่หนึ่งยังไม่ความไวไม่ทันหายความควายคือ
หัวแซง
ทุกคนสแกนทุกอย่างผ่านนะคะ อันนี้คือ เลยทุกคนสแกน
เดินผ่านไปเลย
ทุกคนสแกนทุกอย่างผ่าน เราก็ผ่านเหมือนกัน แต่ว่าติดที่รองเท้ากูงงมาก
<laughs> ให้ถอดรองเท้า
กูได้ถอดรองเท้าสแกนนะคะ งงเกิดแต่กับกูค่ะ
เบิร์ดวารินีค่ะ
หยดไหมเนี่ย
ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 01:34 เรากำลังกินข้าวดึก ซึ่งจริงๆแล้วเรากินข้าวเย็นกันแล้วแต่ว่า หิว กินตั้งแต่ 6 โมง
แล้วก็ จะมารีวิวนะคะ ว่าที่กินอยู่เนี่ยก็คือซุปกิมจิของ
บอนชอน
บอนชอน ฟรี
พิซซ่า
ฟรี
เบอร์เกอร์คิง ฟรี
โฟโต้คอนเนอร์
โปเตโต้ ฟรี
บอนชอน
ฟรี
เพราะว่า
ซับเวย์ด้วยอยู่ในถังขยะละฟรี
ซาเว เพราะว่าเพื่อนเป็นเซเลเม
เซเลเมก็ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะเพื่อนที่น่ารัก
เพื่อนๆทุกคนนะ ที่แบบว่า ตาข้าวทางบริวาร
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร
ดีของใคร
ฉันจะไม่ลืมนะคะรัชชานนท์
กับเราจะเป็นไว้ให้นะคะ
วันนี้ไปไหนกัน
ไปไหนกันคะ
โซ่สายเสยขนาดนี้ก็เฮียทุกคนไปหมดเลย วันนี้จะไป อียิปต์
มีคุณนะ เกา อุ้ยแสงดีมากคุณนะ
ดูด้วยนะแถวเขาหมดเลยเดี๋ยวเขาปิดประตูทำไง
ตอนนี้
สวัสดีค่ะ
เราอยู่กันที่
ไท
ไท
ไต้หวันเขาหยวน
เขาหยวน
International Airport ที่ไต้หวันแหละ
อยู่ไต้หวันแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเราก็จะ ไปที่
นั่ง รถไฟไปที่ใต้สุดของไต้หวันเลยนะคะก็คือเกาสง
เขาเขียน
ไปข้างหน้าข้างหน้าไปข้างหน้า
มี End of the walkway
สว่าง สิ้นสุด
แสงมันสวยแสงเหลือง
ไปถึงตรงนู้นแล้วเขาไม่ให้ถ่าย
เศร้าอ่ะ Hello โอเคโอเค
มันต้องไปหา
ให้ป๊าป๊าเป็นคนทำ
ไม่มีตังค์ทอนไงเราไม่ได้เราต้องนั่งไปไง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดิน เราอยู่ที่รถไฟความเร็วสูงที่ไหนที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
ไป
เอาดีๆคุณน้า
ไปสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงครับ
เดี๋ยวมันออก อ๋อตัดออกคุณนะ
ตัดออกอากาศนะคะคุณนา
สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูง
ใช่ มันน่าจะร้อนอยู่แล้วนะ
มากูยกให้ บริการตัวเองนะคะคุณน้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาที่ กำลังจะถึงเกาสง ซึ่งเป็น ใต้สุดเป็นจังหวัดเรียกว่าจังหวัด
เออตั้งแต่
จังหวัดใต้สุดของไต้หวัน
ใต้สุด
ก็เราจะเที่ยวเกาสง2 วัน ฝากติดตามด้วย ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วสถานีต่อไปเราก็จะลงแล้ว เจอกันค่ะ เหมือนอะไรอ่ะ อันนู้น ฮัลโหล hi สวัสดีวันนี้เราอยู่ที่เกาสงอย่างเงี้ยเหรอ
เราโซเชียลแคม ไม่ร้านมันอยู่ เราต้องมีภาพตรงนี้
คือกูมองไม่เห็นอะไรเลยนะ
มันไก่ปิ้งอ่ะ แพงว่ะ
อะไร
เฮ้ยแว่นสวยนะ เอ้ยแต่ว่าหอมอยู่เนาะ มึงสั่งเหมือนกันหรือเปล่า ใช่ Thank you.
ขอตะเกียบหน่อยฮะผม
เซนต้าเหมือนหมาไทยแต่บางตัว
จะไปไหน
ไปลอดปากเสือ ออกปากมังกรหรือเปล่าลอดปากมังกรออกปากเสือ
ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะคะตอนนี้เราอยู่บนบัสนะคะกำลังบัสสาย52ค่ะ52นะคะ กำลังจะไปวัดป่า ที่มันเป็นมังกร
ชื่อนี้ค่ะเราขึ้น
เดี๋ยวขึ้นให้ ที่มันมีมังกรกับมีเสือป่ะ
Something ซึ่งคนที่พาไป
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
หลักคู่ Hi
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดที่เรานั่งบัสมาแล้วนะคะก็คือข้างหน้า
คุณต้องกระเป๋าไปแล้ว
แชะแชะ กดถ่ายรูป เอาให้มันเห็น
ไม่มีตำนานอะไรเล่าให้ฟังเหรอแบบว่าจริงๆแล้วมันสร้างมาจากอะไร
ไม่รู้
ก็อยากรู้ก็เป็น ในคลิปยูทูบมันก็มีคนเล่าเยอะแล้วนะมึง มังกรมันเข้าได้ปะ มังกรไปเข้าที่สามพรานมังกร เข้าทั้งตัวเลย ไม่ต้องเข้าตัวนี้หรอก
ครับผม ตอนนี้อยู่ไหนคะ
อยู่วัดโคมแดงค่ะ
โคมแดง แรงมากนะคะ น่าจะสวยจัง กำแพงแก้มมาก
เรา กำลังจะไปตลาดไหนเหรอนนท์ ตลาดชื่ออะไร
ตลาดสดบารมี
โอ้ย กำลังจะไปตลาดไหนคะ
ริ้วเหอ ริ้วเหอริ้วเหอ night market
ริวหอ night market อะไรอร่อย
กูแล้วแหละ
อ่ะ ไหนดำเนินรายการสิตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตลาดชื่ออะไรนะนนท์
ยู่เหง
ตลาดลิ่วเหอ
มีไทโกไทโก
ย่าย่า
ไทโกสวัสดีครับขอบคุณครับ
เที่ยวแบบจนๆโดนหลอก
โดนหลอกโดนหลอกอะไร
ลงซื้อปิ้งไก่แล้วแบบแพง200
ปิ้งไก่240คุณนาอร่อยไหม
กูหลับตาทำหลับตาปรุงเครื่องปรุงยังทำอร่อยกว่าอีกมึงโอ้ยเสียดายท้องเสียดายปากบักคักเลย
เอออันนี้คือรีวิวไต้หวัน บรรยากาศดีมาก วิวจากหน้าต่างโรงแรมนะคะคุณน้า หน้าต่างในห้องน้ำ
Hi
สวัสดีจากเกาสงเช้าวันที่สองนะคะ
ใช่
เหลือ อยู่สามคน
สามนอ
มีคนหนึ่งป่วย
อีกคนหนึ่ง ติดภารกิจยังมาไม่ได้นะคะ
อ้าวเหรอ ติดภารกิจยังมาไม่ได้
ใช่ติดภารกิจนะคะ
องค์พ่อถัง
อะไรนะ
โอ้อะไรนะ
ตอนนี้กำลัง พบพระอินทร์กับเมื่อคืนเข้าเฝ้าองค์พ่อถังแตก
ว่าดัง
เพราะว่าถังแตกคืออะไรอ่ะ
คิดได้ไงวะ โอ้แต่ละรอติดตามนะคะเราจะไปไหน
ไม่รู้ว่าเราต้องเดิน
อ๋อรถเข็นนะคะ
เขียนคนละประโยคสองประโยคก็
นะคะคุณนะ
น่าจะเป็นยางหรือเปล่า
เอาไปห้อย
ห้อยที่ไหน
ห้อย
ห้อยทางขวา เกิดมาที่ต้องมี โยมขอให้สูง
เครียดนะ น้อยอ่ะคุณนะ อ๋อเอง บ้านเมืองเขาตอนเช้าก็คือที่เกาสงก็คือแบบสะอาดเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันเป็นรูปแบบนี้
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปหาซื้อฟิล์ม
หาซื้อตัว
แต่มึงยิงมันใกล้กว่านี้เป็นรูป
โพลารอยด์นะคะ
รูปไหน
เนี้ย
ก็รูปนี้แหละแต่ว่ากูขยายมึงต้องขยายตัดเอา
อ๋อเพราะว่าอยู่มันไม่เห็นมือกูแบบนี้
ปล่อยให้หนูอยู่คนเดียว แล้วเราจะไป
แค่ถ่ายกับตึกอันนั้นอะ
ปิดดีกว่า ยังไม่อัดอ๋อสวัสดีค่ะ
ไปห้าง
ตอนนี้เรากำลัง่จะ
ใช เดินไปห้างอะค่ะห้างไหน
เวลา
มันโพลารอยด์
แต่ว่าไม่รู้
บ้านเมืองสวยมากค่ะนะคะบรรยากาศ หิมะเย็นสบาย
ครับ เออ กูโดนรถชน คุณลุงข้ามเลยใช่ไหม คุณลุงไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว คืออะไร เข้าถนนแล้วใส่แว่น เอาอยู่ไหน ถนนไม่เข้ากล้องอ่ะ
เอาแหละ โอเค
เอ๊ะ
ทำไมวันนี้เหลือสามคนนะ
อีกคนนึงไปไหนอ่ะ
นอน ไปทำวัดกับพระถัง
พระดัง
ของที่
ตัดออกหน้าเนี้ย ออกอากาศ เอาจะเปิดแล้ว
รีวิวของใน Family Mart หน่อยค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน
อันไหนน่าสนใจเอ่ย
อะไรน่าสนใจ
อะไรน่าสนใจในนี้
ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้
ตัวนี้200ค่ะ
100 ล้าน
โอ
โอ้้ย
ย ขนาดนั้นก็เขาไปขึ้นห้างไว้เถอะ เออแต่ว่าเขาว่ามีนมเฮ้ยแต่ว่าตะลึงอยู่อย่างหนึ่ง
น่ากินมาก อะไร
Family Mart ตรงนี้อะเขามีที่ถ่ายเอกสารทุกตู้เลยอะแบบทุกที่เลยอะแบบ feel แบบว่า
อ๋อทุกที่เลย
คือ you จะแบบมีภารกิจอะไรที่ต้องรีบปริ้นงานคือไม่ต้องไปหาร้านอินเทอร์เน็ตก็คือสามารถแบบปริ้นตรงนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไทยก็มีนะ
คิดว่า จริงเหรอ
อืม
แล้วมึงหาเรื่องพิมพ์หาแบบเนี้ย
พูดเล่น
กูจะอวยบ้านเขา
<laughs> ไทยไม่มี Family Mart ทุกที่ขนาดนี้อะไร
โอเค เออเอออ่ะ
พูดเล่นพูดเล่นนะคะ ก็
มึงสร้าง fake news
ค่ะ เราซื้อน้ำสตรอเบอรี่จาก Family Mart อร่อย อุ๊ย แสงมันเข้า
เยจี
อร่อยมาก
อ่ะอร่อยค่ะ อร่อย
มากไหม
มาก
เกาสงวันเดอร์แลนด์
คือแร่างกายให้ละ
ไม่ถ่าย
อะไรนะ อะไรอ่ะ
อ่ะเป็นโจรโจรจบคนรักความตึก
อ๋อ
แต่มันดูไม่ค่อยมีคน
อะไรอ่ะ ค่ะตอนนี้นะคะคือพวกเราได้มา หา
มาที่ไหนคะ
อันนี้สองคือตอนนี้มีสองท่าขึ้นเรือคือท่าที่เราเดินไปกับเมื่อกี้นี้ตรงแนวรถคือท่า
พามาขึ้นเรือ หรือพามาฆ่าก็ไม่รู้นะ ชม แต่ว่าก็เดินมาแล้วตามที่เขาพาเดินมา กูไม่ถ่ายเพราะว่ากูกลัวตกกูก็เลยเอาเก็บไว้
About jumping in it, instead I got you skinny dipping deep inside my head.
ได้น้ำมาชื่อ ต้องรอดู เจาะเลย
ลงจริงๆที่ว่าคือแบบว่า
อุ้ยทำมากเลยอ่ะ เหรอ ไหนชิมเหรอจะชิมน้ำทะเลเหรอ
Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody.
ไปเยอะมาก
ป้าป๋าพาซิ่ง EP 1ป้าป๋าจะพาไปซิ่งไหน
เนี่ยจะไปเขาบอกว่าให้ขับช้าๆเพราะอยู่ดี powerful อันนี้คือเร็วแล้วเหรอ นี่ powerful กูใช่ไหม
เขาปลุกไปกี่โมงนะ
ป้าป๋าพาซิ่ง
คือถ้าเป็นคน local เราพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเงี้ยก็โอเค
เออ อุ้ยเหมือนเล่นเกมซ่าทากึ่นเลยอ่ะ
อันนี้คือรู้อายุนะเกมซ่าทากิน น้ำ
เหยียบ
ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ
เต็มที่แล้ว พี่เต็มที่แล้ว
นั่นคืออะไร
บ๊อบไม่เต็มที่
บ๊อบไม่เต็มที่เลย
นะนี่ไงมันขึ้นได้แต่เราต้องใจเย็นหน่อย
เออ
No car no motorcycle อ๋อได้จากจักรยาน
เราถือว่าเป็น
เป็นจักรยาน เราเป็นรถไฟ
บูบู
ไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
EIEIO ข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด EIEIO
โอ้เมื่อกี้ได้แค่1 ชั่วโมงคือกลับไม่ทันเพราะรถช้า
คนขับทำอะไรนะ
คนขับขับรถ
นี่ แว้นยังไงนะ
แล้วอย่างนี้
บิดยังไงบิดยังไง
บิดยังไงนะบิดยังไง
บิดยังไง น้องบิดบิดยังไง
เออนอนทำ
ทำสิไหนทำให้ดูหน่อยบิดยังไง
มาท่า
บิดยังไง อ่ะ ไฮค่ะ
ใช่ค่ะเจกี
คือถ้าถ่ายตรงถูกตามของก็จะ
มันเสยไงเปิดขึ้นแล้วมันเสย
เออ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ชมจะลงเป็นวิดีโอเหรอ
กูไม่เข้าใจอ่ะทำไม
อะไรอ่ะเอามาพูดดิ
ไม่ศึกษาประวัติศาสตร์หรืออะไรเลยคนแพนอ่ะ
อะไรอ่ะ
จริง อันนี้คือถ่ายไปทำไม
พ่อจ๋าแม่จ๋า มารับแล้วเหรอคะ พ่อจ๋าแม่จ๋า
ขับรถมารับ
เราต้องยืนอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ต้องยืนเหมือนในรูปคนหนึงจะบอกเขาจะ